สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ 329 330 นั่นเองแต่ว่า 329 พี่อาร์มดันเล่นไปแล้ว แล้วไฟล์มันดันเสีย ไฟล์วิดีโอดันเสียต้องมาเล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คิดซะว่า rerun แล้วกันนะครับทำลายรูปปั้นศัตรูครับภารกิจ 329 เจอกาเซียสอาร์เรซิ่ง control unit ได้ทุกไม่ใช่ control ได้แค่ Miner Magicule และ Giant นะครับยักษ์นั่นเองแล้วก็ฝั่งศัตรู control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น Magicule และ Giant ก็จะสลับกันนิดๆหน่อยๆนะครับเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินลุยก็ยังเป็นการเล่นที่ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินได้นะอันนี้พี่อาร์มเล่นบนมือถือแบบแท้ๆเลยนะเนี่ยไม่ได้เล่นบน BlueStacks อะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะเป็นการเล่นแบบว่าการจุกอะไรก็อาจจะมั่วๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราเล่นบนคอมเนี่ยมันเห็นภาพกว้างนะครับ มันไม่มีมือตัวเองมาบังไง แต่พอเล่นบนมือถือเนี่ยมันจะมีมือตัวเองมาบังเวลาเรากดน้องๆน่าจะเข้าใจสภาพเข้าใจใช่ไหมเข้าใจที่พี่อาร์มพูดใช่ไหมมันจะมีมือตัวเองมาบังแต่ถ้าเล่นบนคอมเนี่ยมันไม่มีอะไรมาบังไงอ่ะไม่เป็นไรครับในเมื่อโปรแกรมที่เราอัดมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เราก็เล่นกันแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาเล่นยังไงก็ได้ครับถ้าเรารู้วิธีชนะแล้วมันก็ไม่ยากโอเค step ชนะของภารกิจนี้ไม่มีอะไรเลยครับ จอมเวท minion จอมเวท minion แล้วก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มใส่ไปแบบนี้ครับพยายามเอาฆ่าเขาได้เยอะๆแบบเนี้ยครับแล้วก็อย่าลืมนะสร้างจอมเวทมาด้วยนะครับนักนูเข้ามาแล้วนะครับนักนูมาเราถอยก่อน ไม่ต้องไปสู้อะไรกับเขามากพยายามจูกนักนูให้ได้ด้วยนะครับอย่าลืม ตอนนี้จอมเวทคนที่2เราน่าจะมาด้วยเดี๋ยวรอ minion เสริมกำลังกันนิดนึงโอเคเนี่ยมาละพอมันเป็นการเล่นแบบ rerun แบบนี้มันก็เหมือนไม่ได้เล่นสดเนาะมันไม่ได้แก้ปัญหาสดๆเพราะเรารู้วิธีชนะแล้วนะครับ ว่าจะเล่นยังไงถึงจะไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินชนะได้ ไม่เป็นไรเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าตอนเล่น บนคอมมันไม่โดนเต็มหน้าแบบนี้ไงโอเคค่อยๆสร้าง minion มาก่อนครับเป้าหมายของเราก็คือนักนูข้างหลังครับจำไว้นักนูอันตรายมากสำหรับสกินกาเซียนอัพไ i ซิ่งนะ ถอยกลับมาก็ดีนะพี่นะเดี๋ยวจะตายกันหมดนะครับฝั่งเรานะโอเคเอาจอมเวทคนนี้มาใช้ดีกว่าแล้วก็บึ้มหน้าเขาแบบนี้ ไม่น่ามีอะไรละ ความสำคัญก็คือนักธนูข้างหลังต้องฆ่าให้ได้สเปียร์ต้อนน้ำแข็งมันต้องไม่กลัวครับกลัวแต่นักธนูพอโอ้โหไม่ได้นักธนู ทีนี้อาร์เมเนียนรับศึกก่อนอาร์เมเนียนรับธนูก่อนโอ้โหนั่นก็ยิงกันมาขนาดนั้นเกือบโดน รับธนูไว้เพื่อนอดทนไว้นั่นแหละ ทีนี้เรามีคนเก็บได้อีกคน1 2 3 4 5สร้างคนสร้างจอเวทมาอีกหนึ่งเป็น6รอ minion เสริมกำลังกันแบบนี้แล้วเราก็ลุยครับ แล้วก็สร้างคนเก็บแร่มาเพิ่มต้องมี8คนเสมอ จะได้คุ้มๆ โอเคบึ้มบั้มกันไป นักธนูก็พยายามจะยิงเรานั่นน่ะมันเล็งเราอยู่แต่เรา ไม่ให้เล็งครับโอเค เขาเข้าบ้านไหมไม่ได้เข้าบ้านนี่นะถ้าไม่ได้เข้าบ้านก็เราก็ลุยต่อสิครับรออะไร เอาเป็น คนเก็บแร่ครับคราวนี้ นักธนูเขาหมดแล้วก็เอาคนเก็บแร่บ้าง ซอสวงซอสหวานไม่ต้องไปกลัวครับกลัวนักธนูอย่างเดียวนะครับกาเซียสออฟไลซิ่งเนี่ยเฮ้ยพี่อาร์มจะได้คนเก็บแร่คนนั้นไหมถึงโอเคจบเยี่ยมสวยเลยอ่ะรับศึกไปครับบล็อก damage ไปเขาออกมาแล้วครับเขาออกเราเข้าครับเราก็นั่นแหละวนเวียนอยู่แบบนี้ แล้วก็ไปไม่ได้คนเก็บแร่ไม่เป็นไรถ้าได้คนเก็บแร่นี่เราจะสบายมากนะครับภารกิจนี้มีจอมเวท6คนก็ชนะแล้ว5คนก็ชนะแล้วครับกำลังเสริมไม่โหดเท่าไหร่ ของเขามาเป็นคนเก็บแร่ใช่ไหมคนเดียวด้วยเราเอาจอมเวทเราไปคนเดียวก็ได้มั้ง เขาน่าจะมีเป็นซอสวาดเดี๋ยวเขาก็สร้างซอสวาดออกมาเสริมแหละมั้งแล้วเราจะทำการ บึ้มบ้านเขาอย่างไรโอ้โหเขากลับบ้านแล้วอะ เขากลับป้อมเขาแล้วครับทุกคนกลับบ้านก่อน เดี๋ยวพี่อาร์มจะเอาเนี่ย ต้องการมากเลย มินไอคนเก็บแร่คนเนี้ย miner คนเนี้ย มา อึดๆไว้ จบ โอเค ทีนี้รอจอมเวทสัก5คน6คนครับจริงๆนี่โอ้ยจริงๆนี่น่าจะจบได้หรือยัง5คนเอาอีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะ รอครับรอเรารอได้อยู่แล้วฝั่งเขาไม่มีอะไรละ เหลือแต่กำลังเสริมครับฝั่งเราจอมเวทไม่ตายเลยนะพี่อาร์มเล่นได้แบบระมัดระวังตัวเองมากแล้วเรามีคนเก็บแร่กี่คน7คนปะโถแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็พอละเอ้าเรามีจอมเวท6คนเหรอนับยังไงเป็น5คน นับผิดนับถูกลุยเลยครับไป ไม่ต้องทำอะไรละฝั่งนู้นไม่เหลืออะไรแล้วครับไม่เหลืออะไรเลย คนยักษ์ก็ไม่ได้ใช้นะยักษ์ไม่มี skin มันไม่เก่งอะครับพี่อาร์มไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมี skin เมื่อไหร่นะยักษ์นะโดยเฉพาะ skin สายฟ้านะโอ้พี่เขาก็โหดพี่เขาก็เถื่อนกันเกินไปตอนนี้ minion ตีบ้านครับตีบ้านตีเมือง เรายังไงครับ เราก็สร้างจอมเวทมาอีกคนนึงเพราะไม่มีอะไรจะสร้าง ปล่อยได้แล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้แค่ minion ตีป้อมเลือดก็ไหลเป็นน้ำแล้วครับกำลังเสริมมาละก็นั่นแหละอยู่กันตรงนั้นแหละไม่ต้องทำอะไรครับบึ้มบั้มกันตรงนั้นเข้าไป เขาก็ไม่ได้ออกจากบ้านหรอก เราบึ้มบ้านทีนึงก็ไปโดนป้อมด้วยนิดนึงครับ นอกจากนั้นแล้ว minion เรายัง ตีป้อมช่วยอีกโอ้โห มันจบแล้วเพื่อนนายไม่ได้ออกจากบ้านแล้วโอ้โหตายคาบ้านกันเลยครับสเปียร์ตอนโอ้น่าสงสารจริงๆโอเคจบ6นาที25วินาทีครับผมโอเคก็ถือว่า ก็นานอยู่นะ329ผ่านต่อไป330นะครับภารกิจที่330นะครับอยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตกดินนะครับเจอกับ United Thief United ก็คือเกาะคนป่านะครับเกาะคนป่าจะทำการว่าจ้างสโนโฟนมาร่วมทีมกับเขาด้วย เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที control unit ได้ทุกรูปแบบอันนี้ยากพี่อาว่าต้องอัปเกรดหรือไม่ก็ต้องใช้ skin มาช่วยแต่ว่าตอนนี้เราเล่นธรรมดาไปก่อนนะครับลุยอยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตกดินอยู่รอดก็ต้องเอาเป็นซอสวาดออกมาก่อน สร้างได้ทันทีใช่ไหม เราก็สร้างเป็น คนเก็บแร่มาก่อน กองทัพคนเก็บแร่ต้องมาก่อนครับการเงินการทองต้องมาก่อนเสมอ ส่วนตัวนี้น่าจะเอาไปจุกได้ เอาล่ะนี่คือการจุกบนมือถือ ซึ่งมันยากกว่าการจุกบนคอมพิวเตอร์ ต้องคอมพิวเตอร์เลยนะไม่ใช่เตอร์ธรรมดานะครับ แล้วเราจะใช้เป็นอะไรไอ้พวกนี้มันต้านสถานะ stun เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรจะใช้เราก็ต้องคงเป็นจอมเวทละมั้งแต่ก็ไม่แน่ถ้าเป็นสเปียตอนและอาชิดอนล่ะจอมเวท1คนใช้ตังค์ 1,200 แต่ถ้าเป็นอาชิดอนสเปียตอนจะได้สเปียตอน1คนแล้วก็ได้อาชิดอน2คนนะครับโอ้โหอาชิดอน2คนอะไรเรียบร้อยครับผมตายไปแล้วครับตัวเรา เสียตังค์ไปเลย125แบบจุกๆต้องจุกแล้วล่ะพี่อาร์มมีความรู้สึกว่าเนี่ยจะต้องอัพซื้อ skin ก็ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเก็บแร่กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับมันสร้างได้ทันทีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบสร้างก็ได้นะครับ เราก็วนอยู่แถวนี้แหละครับผม นั่นนะวนขึ้นวนลงอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหยักษ์มาอีกนักธนูมาอีก จุกยังไงครับแบบนี้ ได้ไหมไม่ได้ครับ น่าจะเรียบร้อยโอ้โหตายครับเอาแล้วทีนี้ทุกคนกลับบ้านไหมกลับบ้านกันไปก่อนจะได้ตังค์ถึง 3,600 ไหมเนี่ยไม่น่าถึงครับ จอเวทออกมาครับ อาการหนักครับ ออกไปลุย โอ้โหไม่น่าไหวเราน่าจะแพ้ แบบยับยับไซโนโฟนยังไม่ออกนะเนี่ย โอ้โหไม่น่ารอดครับ มากันเบิ่มเบิ่มครับ โอ้โห เราจะอัพหรือว่าเราจะใช้ skin หรือว่าทั้งอัพและ skin ดี จอเวทก็มาเรียบร้อยครับแตกครับผมว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้โอเค skin อะไรดี นี่ถ้าเกิดเราเล่นเป็น skin ดูดเลือดนี่จะโหดไหมเนี่ยลาวาก็น่าเล่นนะหรือไม่ต้องอัพเอาเป็นแบบธรรมดาแบบนี้ก็ดีนะ ลาวาแล้วกันนะครับเล่นแบบลาวาบ้างโอเคเยี่ยมทีนี้อัพอะไรบ้างครับอัพขุดทองมงกุฎรูปปั้นความเสียหายนักธนู block damage นี่ block damage ครับโอเคแล้วก็โล่สเปียตอนโอเคครับประมาณนี้ไม่ใช่โล่สเปียตอนหมวกสเปียตอน ทีนี้เราจะใช้ unit อะไรเป็นหลักเราอัพสเปียตอนมาใช่ไหมก็ต้องเป็นสเปียตอนเป็นหลักเนาะ เราเล่นกันใน deathmatch สร้างได้ทันทีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบสร้างก็ได้นะครับโอเคได้สเปียตอนมา1คนละ ทีนี้ก็ต้องเป็นนักธนูเนาะสเปียตอนนักธนูสเปียตอนนักธนูอะไรแบบนี้แล้วเราสกินไฟด้วยพวกนายมากันย่างมากันแล้วครับเราก็รวบตึงครับแบบนี้นั่นแหละ หันหลังไปโอ้โหโดนหัวโขกด้วย เถื่อนจริงๆหัวโขกหัวโขก2ที double โขก ถ้าเป็นแบบนี้โอเคอยู่ ตายไปแล้วหนึ่งครับอยากได้สเปียร์ตอนเพิ่มจังเลยเขาโจมตีเราเท่าไหร่ทีละเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน แต่เรารวบตึงก่อนรวบตึงก่อนครับแล้วก็พยายามม้วนมาข้างหลังแบบนี้ เราบล็อก damage อยู่แล้วไม่ต้องกลัว โหกลัวบ้างก็ได้นะเนี่ย บล็อก damage ขึ้นรัวๆแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่าเราโดนโจมตีแบบยับๆอยู่ พี่ยามอยากได้สเปียร์ตอนมาเสริมจังเลย โดนหัวโขกอีกแล้วครับน่าจะตายคราวนี้ได้สเปียร์ตอนเสริมละหนึ่งตัวเฮ้ยสเปียร์ตอนตัวนี้ยังไม่ตายอีกโอ้โห โอ้โหโดนโขกแบบ double โขกก็ยังไม่เป็นไรครับ ทุกคนถอยกลับบ้านก่อนเฮ้ยไม่ต้องถอยกลับบ้านก็ได้นี่นะลุยต่อครับผมโอ้โห พี่ก็เถื่อนไปเปล่า วิ่งเข้าหลังคนยักษ์ครับโอเค แล้วก็บีบให้นักธนูมันยิงเราไม่ได้แบบนี้ โอเคครับบล็อก damage ไป บล็อก damage ไป มากันฝั่งนู้นอีก เดี๋ยวคนยักษ์ก็ตายโอเคตายครับผมทีนี้ เรารวบตึงได้ไหมรวบได้บางส่วนพอละรวบได้บางส่วนก็พอแล้วครับ นี่คือการบล็อก damage ของสกินไฟ ออกมาลุยเลยครับ นักธนูทั้งหลายเรา เดี๋ยวเราล่อให้จอเวทมันโดนธนูยิงโอเคตายเยี่ยม อยากได้สเปียร์ตอนสำรองจังเลย เดี๋ยวก็ได้ครับโอ้โหมากันเบิ่มๆครับ รวบตึงไหวไหมครับเราจะรวบไหวไหม ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะแต่รวบอยู่ โอ้โห โอ้โห เกลี้ยง เรียกได้ว่าเกลี้ยงครับ ยังไงต่อครับทีนี้สั่งบุกต่อเลยไหมเดี๋ยวก่อนจัดทับกันนิดนึง การบล็อก damage มันดีแบบนี้แล้วก็การสะท้อน damage มันดีแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็รูปเหมือนเดิมแล้วกันนะรวบตึงโอ้โหเดี๋ยว จะได้รวบจะได้ตึงกันไหมเนี่ย คือนักธนูเรามันก็ยิงแรงด้วยนะครับ นี่ขนาดเราไม่ได้บังคับนักธนูเองหรืออะไรเองนะมัน ถ้าแบบว่าเรา บังคับนักธนูเองมันได้ burn damage ด้วยนะ แต่ตอนนี้นี่ไม่ต้อง burn อะไรทั้งสิ้นครับ ลักษณะเราล่ออย่างเดียวโอ้โหเรียบร้อย มากันอีกเบิ่มเบิ่มสเปียร์ตอนเสริมก่อนเลยหนึ่งคนแล้วก็เอานักธนูมาอีก ไอตัวนี้ก็เดินรวบแบบนี้ครับบล็อก damage อะไรไม่สนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเดินไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ยโอ้โห บล็อก damage ยันวินาทีสุดท้ายสเปียร์ตอนตัวนี้มา นี่เราไม่ได้กดโจมตีเลยนะสเปียร์ตอนเราอะมาลุยกันต่อครับ <laughs> สเปียร์ตอนทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือแท้งเหรอเนี่ย น่าสงสารจริงๆ โอ้ยิงยับยับครับ ตายไปแล้ว block damage กันเพลินๆบอกเลยเอ้ยโอ้โหมาคราวนี้เซตนี้เราจะรวบตึงได้ไหม รวบไม่ตึงครับคราวนี้ไม่ตึงครับ แต่ว่า เรามีเงินมากพอที่จะสร้าง unit มาเสริมพอดีโอเค ปล่อยตายไปบ้างก็ได้นะครับ ในกรณีแบบนี้ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ มากันแล้วนักธนูล้วนแบบนี้หวานครับ หวานเจี๊ยบครับบอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ block damage แบบนี้แล้วก็ได้ยิงฟรี เออนั่นแหละ นักธนูที่ยิงเราอ่ะก็โดนสะท้อน damage 1 damage ด้วยนั่นแหละ โอ้โหหายทั้งทัพ พี่อาร์มเอาสเปียร์ตอนมาเสริมก่อนหนึ่งคนสำรองไอ้ตัวนี้เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็น่าจะตายแล้วล่ะไม่น่านานแล้วถ้าพี่อาร์มแบบว่ารวบตึงแบบนี้ล่ะ โอ้โหตึงไปน่าจะตึงไป แบบนี้น่าจะตึงไปครับ อันนี้ก็น่าจะ ไม่ไหวตายไปเลย พี่อาร์มก็จะยังคงมั่นใจในสเปียร์ตอนหนึ่งเดียวคนนี้ เซโนโฟนมาครับอย่าลืมเขามาแล้ว เขามาแล้วครับ230ครับเจ็บครับ พยายาม โหเราไม่น่าจะรวบตึงได้ ถอยก่อน ได้ไหม ชึบไม่ตายกันด้วยเอาใครก็ได้มาไอ้นี่นิดนึง มานี่ตีเรานี่ตีเราตีเราตีเราเออเค เออหือ ต้องสเปียร์ตอนต้องออกแล้วครับคราวนี้ อ้าวกองกำลังเสริมมาอีก อ๋อเพราะเราอัพเอาเราลืมไปว่าพี่อาร์มลืมไปว่าเราอัพบ้านนะโอ้เซโนโฟนมันตีบ้านจะแตกแล้วนะ ทุกคน อย่าให้มันเข้าใกล้บ้านเราได้จอเวทมาบึ้มบ้านเราพังนะนะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปก่อน สเปียร์ตอนออกมาเพียบเลย พี่อาร์มก็ลืมไปว่าพี่อาร์มอัพบ้านนะโอ้โหเกือบแพ้ นิดเดียวครับ6 นาที 9 วินาทีครับผมทำไมเลขมันสลับสลับกันนะ6969นะครับโอ้สกินไฟครับสเปียร์ตอนไฟนักธนูไฟ อย่างตึงบอกเลย เดี๋ยวผมประมาณนี้แล้วนี่ก็คือ Stick War Legacy 329330 นะครับอย่าลืมมาไลค์เป็นกำลังใจพี่อาร์มด้วยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม